ยาคูสีทัด พระผู้นำการสร้างงานพุทธศิลป์ในพื้นที่สองฝั่งโขง คนไกลวงนอกเล่าไว้ในศิลปวัฒนธรรมว่า ยาคูสีทัดมีการเรียกชื่อท่านต่างๆกันออกไปหลากหลาย เช่น หลวงปู่สีทัด หลวงพ่อสีทัด พระอาจารย์สีทัด พระครูสีทัด ส่วนคำว่ายากู คือคำเรียกสมณศักดิ์แบบล้านช้างสำหรับพระเถระที่ได้รับการหดสงฆ์มาแล้ว 3 ครั้งนะครับ การเรียกชื่อว่ายาคูสีทัดจะสะท้อนถึงความเป็นพระของลาวนะครับ ของยาคูสีทัด ประวัติยาคูสีทัด ยาคูสีทัด ญาณสัมปันโน ระหว่างพุทธศักราช 2408 ถึง 2483 ชื่อเดิมสีทัด สุวรรณมาโจ เป็นคนบ้านท่าอุเทน คุ้มวัดโพนแก้ว ตำบลท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม บิดาคือนายมาก สุวรรณมาโจ มารดาคือนางดา สุวรรณมาโจ มีพี่ชายหนึ่งคนและน้องสาวหนึ่งคน ลักษณะเด่นของเด็กชายสีทัดคือมีใบหูยาว ใบหน้าเรียว เหมือนใบโพธิ์ จมูกโด่ง แขนขากลม นิ้วก้อยยาว เกือบเสมอนิ้วนาง นอกจากนี้เด็กชายสีทัดยังเป็นผู้ฝักใฝ่ในธรรมะและพระรัตนตรัยตั้งแต่เด็กๆ เมื่ออายุครบ 20 ปี หรือในพุทธศักราช 2428 นายสีทัดก็เข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดโพนแก้ว และได้เล่าเรียนพระธรรมวินัยกับพระอาจารย์ขัน ในเวลาต่อมา พระสีทัดได้ไปศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยกับพระอาจารย์ตาดำที่วัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ห่างจากวัดโพนแก้วเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ในการเล่าเรียนที่วัดศรีสะเกษได้เรียนวิชามูลกัจจายสูตร หรือการเรียนหลักภาษา ไม่ว่าจะเป็นสมัญญาภิธาน สนธิ นาม ขยาต และสมาสอื่นๆ โดยตำราที่ใช้คือใบลานที่เป็นอักษรธรรมอีสาน และอักษรขอม ต่อมาพระสีทัดก็ยังได้เรียนแปลคัมภีร์ทั้งห้าคือ พระวินัย ปาจิตตีย์ จุลวรรค มหาวรรค ปริวารวรรค จนมีความรู้แตกฉาน ทั้งนี้รูปแบบการเล่าเรียนของพระสีทัดดังกล่าว คือส่วนหนึ่งของรูปแบบการเรียนหนังสือในอดีตของพระของลาว หรือพระที่ได้รับอิทธิพลจากล้านช้างนะครับ พระสีทัตยังมุ่งออกจาริกธุดงค์ไปในที่ต่างๆแถบสองฝั่งแม่น้ำโขงอยู่บ่อยครั้ง เพื่อแสวงหาความสงบสำหรับการปฏิบัติธรรมและปฏิบัติกรรมฐานของตน การออกจาริกธุดงค์นี้ทำให้ยาคูสีทัตได้พบเจอสถานที่ต่างๆที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาและต่อความเชื่อของคนสองฝั่งโขง ที่ในเวลาต่อมายาคูสีทัต ได้นำพาพระสงฆ์และชาวบ้านสร้างงานพุทธศิลป์ที่สำคัญสำคัญไว้หลายแห่งในพื้นที่ฝั่งซ้ายขวาของแม่น้ำโขง ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติของยาคูสีทัตคือยาคูสีทัตมีการลาสิกขาจากเพศบรรพชิตถึง2 ครั้ง และอุปสมบท3 ครั้งนั่นเอง ซึ่งโดยทั่วไปการลาสิกขาบ่อยๆย่อมถูกมองว่าเป็นคนโลเลและไม่มั่นคงต่อการปฏิบัติวัดในพระธรรมวินัย ความเคารพและศรัทธาย่อมน้อยลงตามไปด้วย แต่สำหรับยาคูสีทัตที่นำพาพระสงฆ์และชาวบ้านก่อสร้างพุทธศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นสิม หรืออุโบสถ หอแจกหรือศาลาการเปลี่ยนพระธาตุ พระพุทธรูป อื่นๆในพื้นที่สองฝั่งโขง เมื่อพิจารณาว่าเวลา100 กว่าปีก่อนที่จำกัดด้วยเทคโนโลยีและการคมนาคมการสร้างงานแต่ละแห่งต้องใช้ทุนทรัพย์และเวลากันเป็นปีๆย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย ความสำเร็จที่เกิดขึ้นย่อมพิสูจน์ศรัทธามหาชนที่มีต่อยาคูสีทัตผลงานพุทธศิลป์สำคัญของท่านได้แก่ พระธาตุท่าอุเทน ปีพุทธศักราช 2453 นับตามปฏิทินเดิม ยาคูสีทัต ได้นำพาพระสงฆ์และชาวบ้านเริ่มก่อสร้างพระธาตุท่าอุเทน ด้วยเบื้องต้นมีการขุดหลุมและก่ออูบมุงเตรียมไว้สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ รวมถึงบรรจุแก้วแหวนเงินทองและของมีค่าต่างๆระหว่างการก่อสร้างพระธาตุท่าอุเทนนั้น มีข่าวกระจายตัวออกไปอย่างกว้างขวาง ทั้งในตัวเมืองท่าอุเทน เมืองนครพนม เมืองหนองคายเมืองสกลนครและมุกดาหาร และข้ามแม่น้ำโขงไปถึงเมืองหินบูรในประเทศลาว พระสงฆ์พ่อค้าและชาวบ้าน ที่ทราบข่าวจำนวนมากเดินทางมาที่วัดท่าอุเทนด้วยตนเองเพื่อบริจาคทรัพย์ในการช่วยสร้างพระธาตุ และบางส่วน ก็อาสาช่วยเหลือเป็นแรงช่วยในงานก่อสร้าง ทำอาหารการกินสร้างฝีมือ ทำให้การสร้างพระธาตุท่าอุเทน ไม่มีการว่าจ้างหรือ มีบอกกล่าวเพื่อเรียรายทรัพย์สมบัติจากชาวบ้านแต่อย่างไร แทบทั้งหมดทั้งการบริจาคทรัพย์หรือการใช้แรงงานล้วนเกิดจากศรัทธา พระธาตุท่าอุเทนมีฐานกว้างด้านละ 6 วา 3 ศอก และสูง 33 วา องค์พระธาตุก่อเป็น 3 ชั้น ใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้น 6 ปี จึงแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2459 พระธาตุพุทธบาทบัวบก หลังก่อสร้างพระธาตุท่าอุเทนเสร็จแล้ว ปีพุทธศักราช 2459 คาดว่ายาคูศรีทัตคงออกจาริกธุดงค์เหมือนเช่นที่เคยประพฤติปฏิบัติมา และนำไปสู่การสร้างพระธาตุที่วัดพระพุทธบาทบัวบก ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตามประวัติของการสร้างพระธาตุพระพุทธบาทบัวบกได้ให้รายละเอียดไว้ว่ายาคูศรีทัตเห็นความชำรุดทรุดโทรมของอูบมุงที่สร้างครอบร้อยพระพุทธบาท จึงได้นำพาพระสงฆ์และชาวบ้านบูรณะปฏิสังขรณ์โดยการรื้ออูบมุงหลังเดิมออก แล้วลงมือสร้างพระธาตุองค์ใหม่ที่มีฐานกว้างด้านละ 9.50 เมตร หรือ 5 วา 1 ศอก และสูงประมาณ 45 เมตร 25 วาขึ้นทดแทน การก่อสร้างพระธาตุพระพุทธบาทบัวบกเริ่มในปีพุทธศักราช 2463 ถึง 2473 พ.ศ. 2463 ถึง 2473 ต้องใช้เวลามากถึง 10 ปี เนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์ที่ตั้งของวัดพระพุทธบาทบัวบกตั้งอยู่บนฐานหินในภูเขาท่ามกลางป่าห่างไกลชุมชนถนนหนทางไม่สะดวกต่อการคมนาคมขนส่ง การขนส่งวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือ อิฐ หิน ปูน และทราย จึงใช้เวลานานมากกว่าปกติ กล่าวกันว่าอิฐที่ใช้ในการก่อสร้างพระธาตุต้องเผาที่บ้านติ้ว ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เชิงเขาก่อนขึ้นสู่วัด โดยห่างจากวัดประมาณ 5 กิโลเมตร แล้วค่อยลำเลียงใส่เกวียนขึ้นไปที่วัดพระพุทธบาทบัวบก การก่อสร้างพระศุกร์องค์จำลอง ก่อนหน้าที่ยาคูศรีทัตจะสร้างพระศุกร์องค์จำลองนั้นมีประวัติเล่าว่าในรัชกาลที่ 3 หลังเกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ขึ้น หลังการปราบปรามแล้วเสร็จ แม่ทัพสยามได้นำพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของล้านช้างมาด้วย 3 องค์คือ พระศุกร์พระไสยและพระเสริม ขณะที่นำพระทั้ง 3 องค์ล่องมาในแม่น้ำโขงได้เกิดพายุลมแรงทำให้พระศุกร์จมหายไปในแม่น้ำโขงโดยอัญเชิญพระไสยไปประดิษฐานที่วัดโพชัยเมืองหนองคาย ส่วนพระเสริมนำไปประดิษฐานที่วัดปทุมวรารามราชวรมหาวิหารที่กรุงเทพ เอกสารแผ่นพับของวัดศรีคูนเมืองได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ยาคูศรีทัดนำพาพระสงฆ์ และชาวเมืองหนองคาย สร้างพระสุของค์จำลองขึ้นในปีพุทธศักราช 2420 และยกย่องยาคูศรีทัดในฐานะบุรพาจารย์รูปหนึ่งของวัดเช่นกัน เพราะถือเป็น ผู้มีบทบาทสำคัญรูปหนึ่งต่อวัดศรีคูนเมือง โดยยาคูศรีทัดนี้เองที่เป็นผู้เปลี่ยนชื่อวัดนี้จากเดิมที่ชื่อวัด ป่าขาว เปลี่ยนเป็นวัดศรีคุณเมือง ตามชื่อของอุบาสิกาผู้อุปถากวัดนี้มาโดยตลอด นั่นก็คือนางคูณทวีพานิช วัดพระบาทโพนสัน วัดพระบาทโพนสันอยู่ห่างจากแม่น้ำโขงไม่ถึง 10 กิโลเมตร ปัจจุบันอยู่ในเมืองท่าพระบาท แขวงบริคำไซ ประเทศลาว วัดแห่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับตำนานพระเจ้าเหยียบโลก ว่าพระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาประทับเพื่อฉันภัตตาหาร แต่พญานาคเห็นว่า พื้นลานหินดังกล่าวไม่ราบเรียบจึงขดตัวเพื่อดันพื้นดินให้สูงขึ้นเป็นกองดิน ให้พระพุทธเจ้าฉันภัตตาหารบนเนินดินนั้น ซึ่งภาษาถิ่นอีสานและภาษาลาวเรียกกองดิน ที่สูงๆว่าโพน และออกเสียงคำว่า ฉันข้าวของพระสงฆ์ว่าสันเขา จึงเรียกติดปากกันว่า พระบาทโพนสัน ที่หมายถึงบริเวณที่พระพุทธเจ้าเสด็จฉันภัตตาหารบนกองดินนั่นเอง แม้วัดพระบาทโพนสัน นาคูศรีทัดไม่ได้มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการสร้างพระธาตุโพนสัน แต่ก็ได้สร้างงานพุทธศิลป์และเสนาสนะจำนวนหนึ่งไว้ ในวัดพระบาทโพนสัน เช่น สร้างอูบมุงครอบรอยพระบาท สร้างกุฏิสงฆ์สร้างสิมหรืออุโบสถ สร้างองค์พระประธานอื่นๆ ดังข้อความที่ปรากฏในประวัติวัดพระบาทโพนสันที่คุณเกศมณีโพคำนำเสนอไว้ว่า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2476 ในบริเวณพระพุทธบาทโพนสันนี้ อิงตามเกจิอาจารย์นักปราชญ์ทั้งหลาย ผู้ตำอิดคือคนแรกที่ลงมาสร้าง สาบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระบาทคือพระอาจารย์ศรีทัตญาณสัมปัญญู ประวัติฉบับวัดพระธาตุเท่าเทียนชัยญาณสัมปันโน พ่อแม่ศรีทัตเป็นผู้นำซ่อมแปลงปฏิสังขรณ์พร้อมด้วยลูกเต้าศิษย์โยม และประชาชนในแถบอ้อมข้าง ผลงานที่พ่อแม่ศรีทัตได้สร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระบาทโพนสันเช่น สร้างอูบมุงกวม กวมแปลว่าครอบ รอยพระบาท สร้างกุฏิจำนวน2หลัง สร้างสิม พระประธานปูนซีเมนต์ ขนาดหน้าตัก2 เมตร สูง3 เมตร นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช 2479 พระอริยคุณาธาร หรือมหาสิงห์ปุสูเจ้าว่าวัดเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น ได้ติดตามเจ้าคณะมณฑลอุดรคือพระเทพกวี จูมพันธุลูไปตรวจงานคณะสงฆ์ที่จังหวัดหนองคาย เมื่อถึงเขตอำเภอโพนพิสัย คณะของเจ้าคณะมณฑลอุดรก็พักจำวัดที่วัดโพนเงิน ซึ่งเป็นวัดติดริมแม่น้ำโขงและอยู่ตรงข้ามกับวัดพระบาทโพนสัน รุ่งขึ้นเจ้าคณะมณฑลอุดรพร้อมคณะได้ข้ามฟากแม่น้ำโขงไปที่วัดพระบาทโพนสัน และมีโอกาสสนทนาธรรมกับยาคูศรีทัตที่กำลังก่อสร้างอูบมุงครอบรอยพระบาท ดังคำกล่าวของพระริยคุณาธารดังนี้ เมื่อพุทธศักราช 2479 ข้าพเจ้า คือพระอริยคุณาธารนะครับ ได้มีโอกาสติดตามเจ้าคณะมณฑลอุดรไปตรวจการคณะทางริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตจังหวัดหนองคาย ไปถึงบ้านโพนแพง อำเภอโพนพิสัย พักแรมที่วัดโพนเงินตรงข้ามกับพระพุทธบาทโพนสันในเขตประเทศลาวครั้งนั้น พระอาจารย์ศรีทัตกำลังก่อสร้างอุโมงค์กระตึ๊บ ครอบพระพุทธบาทอยู่ที่นั่น วันรุ่งเช้าเจ้าคณะมณฑลข้ามฟาก หรือข้ามแม่น้ำโขงไปเขตประเทศลาว ข้าพเจ้าจึงขอโอกาสสนทนากับพระอาจารย์ศรีทัต การพยายามควบคุมตัวยาคูศรีทัต ข่าวเกี่ยวกับการสร้างพระธาตุท่าอุเทนของยาคูศรีทัตนอกจากจะมีผลดีในการทำให้มีพระสงฆ์พ่อค้าและชาวบ้านจากเมืองต่างๆมาช่วยเหลือ และสนับสนุนในการก่อสร้างองค์พระธาตุท่าอุเทนแล้ว แต่อีกด้านหนึ่งจากข่าวลือดังกล่าวทำให้ยาคูศรีทัตเกือบถูกทางการเข้าควบคุมตัวด้วยข้อหาซ่องสุมผู้คนและทำตัวเป็นผู้วิเศษ ในระหว่างที่ก่อสร้างพระธาตุท่าอุเทนไปได้ประมาณ2 ปีเศษในปีพุทธศักราช 2456 พระครูสมุวรคณิสรสิทธิการได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์ที่กรุงเทพให้เดินทางไปตรวจงานด้านคณะสงฆ์ที่หัวเมืองอีสาน เมื่อพระครูสมุวรคณิสรสิทธิการเดินทางถึงเมืองหนองคายก็ได้รับทราบข่าวลือเกี่ยวกับยาคูศรีทัตว่าเป็นผู้มีอิทธิพล รวมทั้งมีการประพฤติตัวเป็นผู้วิเศษ ทั้งการล่องหน ย่อแผ่นดินและหายตัวอื่นๆและได้ซ่องสุมผู้คนจำนวนมากเพื่อจะกบฏต่อกรุงเทพ พระครูสมุหวรคณิสรสิทธิการจึงร่องเรือไปยังเมืองนครพนมเพื่อที่จะให้มีการดำเนินการควบคุมตัวยาคูศรีทัตลงมาสอบสวนที่กรุงเทพ เมื่อถึงเมืองท่าอุเทนที่บริเวณท่าวัดกลาง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดท่าอุเทนมากนัก ก็มีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเมืองท่าอุเทนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายสงฆ์ไปให้การต้อนรับ เพื่อจะไปควบคุมตัวยาคูศรีทัต แต่เมื่อใกล้จะถึงวัดท่าอุเทนพระครู สมุหวรคณิสรสิทธิการก็เกิดเปลี่ยนใจไม่กล้าที่จะเข้าไปแวะเข้า พักที่ว่าการเมืองท่าอุเทนโดยให้เหตุผลว่ากลัวยาคูศรีทัตจะสั่งให้ผู้คนทำร้ายตน พระครูสมุหวรคณิสรสิทธิการจึงสั่งให้มีโทรเลขถึงพระพนมคณานุรักษ์ อุ้ยนาครทัพเจ้าเมืองนครพนมในขณะนั้น เพื่อให้นำเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาช่วยควบคุมตัวยาคูศรีทัตแทนตนเอง พระพนมคณานุรักษ์เดินทางถึงเมืองท่าอุเทนจึงชี้แจงทำความเข้าใจกับพระครูสมุหวรคณิสร สิทธิการว่า ท่านยาคูศรีทัตไม่ได้คิดซ่องสุมผู้คนเพื่อก่อกบฏแต่ประการใด ยาคูศรีทัต ท่านต้องการสร้างพระธาตุเจดีย์จึงมีผู้คนจากเมืองต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงมาช่วยเหลือ โดยหวังในบุญกุศลเท่านั้น อีกประการหนึ่ง ยาคูศรีทัตเองก็เป็นผู้ตั้งอยู่ในศีลธรรม รักความสงบ ข่าวลือเกี่ยวกับ ยาคูศรีทัตว่าเป็นผู้วิเศษหายตัว ล่องหนได้นั้น ก็เป็นแต่เพียงข่าวลือซึ่ง อาจเกิดจากผู้ที่อิจฉาท่านยาคูศรีทัต ได้รับคำชี้แจงยืนยันถึงความบริสุทธิ์ ของยาคูศรีทัตจากเจ้าเมืองนครพนมประกอบกับพระครูสมุหวรคณิสรสิทธิการคงประเมินได้ว่าเจ้าเมืองนครพนม คงไม่เห็นด้วยสำหรับการที่จะควบคุมตัวยาคูศรีทัตเป็นแน่ จึงร่องเรือไปตรวจงานด้านคณะสงฆ์ต่อที่เมืองนครพนมต่อไป ฝ่ายยาคูศรีทัตเมื่อได้ รับทราบข่าวสารว่ามีพระครูจากกรุงเทพจะนำเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาควบคุมตัวลงไปสอบสวนที่กรุงเทพก็ไม่ได้ตื่นตระหนก และมีพระสงฆ์ที่เคยไปศึกษาพระปริยัติธรรมแบบกรุงเทพมาก่อนทั้งที่เมืองอุบลราชธานีและที่กรุงเทพได้แก่พระอาจารย์ปานจากเมืองโพนพิสัยพระอาจารย์ยอดแก้วจากเมืองคำชะอี พระอาจารย์ปินจากเมืองคำชะอีซึ่งมาช่วยงานก่อสร้างพระธาตุอาสาที่จะออกหน้าแทนยาคูศรีทัตสำหรับการปุจฉาวิสัชนาในข้อสงสัยต่างๆโดยไม่ต้องให้เดือดร้อนถึงยาคูศรีทัต คณะสงฆ์ที่อาสาตนนั้น ทั้งหมดนั้นทำให้ยาคูศรีทัต ไม่ถูกควบคุมตัวเหมือนกับครูบาศรีวิชัยแห่งล้านนาหรือพระพิบูลแห่งเมือง อุดรธานี ยาคูสีทัด ได้มรณภาพที่วัดพระบาทโพนสันแขวงบริคำไซในประเทศลาว ในพุทธศักราช 2483 รวมสิริอายุทั้งสิ้น 75 ปี โดยก่อนมรณภาพ ยาคูสีทัดสั่งเสียว่าภายหลังการฌาปนกิจให้นำเถ้ากระดูกของตนโปรยลงแม่น้ำโขงทั้งหมด